ปูน้อยทุกคน
นี่ไงกะปูนี่ ฝั่งนั้น
มีไหม อ๋อ นี่ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ สู่เพจสีนุ่นสาวภูไท มื้อนี้ EP นี้ลาอยู่โคกหนองนานะคะ มื้อนี้นี่มากับคุณอนันต์คนสวยคนเดิมนะคะ มื้อนี้เฮาสิมาหาหอยนะคะ มางมหอย มันสิได้จักโตหรือจังใดนะคะ อีหล่านี่เตรียมขนาด บ่รู้ว่ากิ่งไม้ตรงนี้นี่ที่เคยหาครั้งก่อน จะมีว่าครั้งก่อนนะ คือเฮายกขึ้นมาแล้วมาเก็บเอา เก็บเอา ครั้งนี้เนี่ยนันจะพาลง ว้าย ปลา หรือกบ มีไหม อ๋อ มีอยู่ โอ้ย
ใช่ปะ
ไหล <laughs> FC
เอาขาออกก่อนนู่นนะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ปะ
ทุกคนนี่กำลังว่าสิลงงมแม่นบ่ แต่ว่ายกขึ้นมาก็ได้โลดกะ เก็บเอาก็ได้อยู่ แต่ว่าอัน ว้าย
ไปสองอันสามอันนะ เออ แม่นละ
เอาหลายอยู่บ่นั่นงวดนี้ งวดนี้นี่
กำนึง บ่ต้องอะไร
อ๋อ นี่ อ่ะ
ลูกกะปู อุ้ย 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 จับอ่ะ
มีบ่ด้านนั้น ไม่มี เออ โอเค
สองอัน
ว้าย ง่านี้ ง่านี้มีสองโต
รุ่นประปันถืกเลขถืกหวยเนาะ
อุ้ย กะปูน้อย
นี่ นั่น นู่นอะไรกะปูนี่
ปูน้อยทุกคน
นี่ไงกะปูนี่
อันนี้มีสองนึงบ่
มีไหมฝั่งนั้น
มี โอ้ FC โคตรแล้วนะอีหล่าดิ เก็บหอยได้ง่ายๆนะคะ เผื่อนานๆลงมาพุ้นละ ไปค่ะ
สองหน่วย
โอ้ ตรงนี้ได้สองหน่วย โอ้ โอ้ ไหนละอีกหน่วยหนึ่ง ใส่ได้นาน เห็นหนึ่งหน่วยถ้วน
ดี
อ๋อ อยู่นี่ มันหลี นี่นะคะ ได้ละ เริ่มสิได้ 10 กว่าตัวละ ว้าย อ๋อ นี่หนึ่ง นี่ โอ้ นี่ไง ฟิวงมหนึ่งตัวนะคะ ได้ละ โอ้ โอ้ นะคะ ค่ะทุกคน ไปได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะ กะพามา ตอนแรกว่าจะงม แต่ว่าพอดึงขึ้นมา อ้า มีให้พ่อเก็บ ก็เลยเก็บไปก่อน เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปงมในคลิปต่อๆไปนะคะ พี่ FC น้องในคลิปนี้เนาะ อีหล่าก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจสีนุ่นสาวไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ขอบคุณค่ะ สบายดีเด้อ บ๊ายบาย ไปแล้ว